ว้าว รูปหลุดสกินใหม่ Harley Quinn และที่สำคัญฮะรับสกินฟรี Ultimate ได้จากกิจกรรมไหนบ้างตอนนี้ และแล้วสกินใหม่เจมินี่ Violet เปิดขายวันไหนกันแน่ ราคากี่คูปอง และที่สำคัญที่สุดสกินฟรีกิจกรรมจะมาถึงในเร็วๆนี้เป็นกิจกรรมอะไร วันนี้มีคำตอบทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อนที่จะไปชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์อะไรไปปักด้วยนะครับ และไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
มาที่กิจกรรมแรกในวงแหวนอัญเชิญกันเลยนะฮะเป็นกิจกรรมใหม่วงเวทอัญเชิญซากุระนั่นเองซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยถือว่าคุ้มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับคนที่มีไอตัวคัมภีร์ขั้นสูง ซึ่งมีโอกาสเรียกได้ว่าแจกสกินฟรีในกิจกรรมนี้หรือว่าสกิน Ultimate ไปฟรีๆเลยก็ได้ ในส่วนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ฟรีทุกคนนะฮะเพราะบางคนเนี่ยมีคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยต่ำมาก แต่บางคนเนี่ยมีเหลืออยู่เยอะ ซึ่งคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยจะทำให้เราได้รับสกินเหล่านี้นะฮะ แต่แน่นอนสกินที่คุ้มที่สุดคือคาเฟนี่ ตัว Cherry Blossom สกินนี้นั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะฮะถ้าใครได้ดอกซากุระพวกนี้สามารถไปแลกสกินได้ด้วย ซึ่งอัตราการออกเนี่ยต้องเลื่อนมาด้านล่างหน่อยนะฮะกิจกรรมนี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่ เจ็ด วันนี้จนถึง สิบสาม พฤศจิกายน หรือว่าเพียงไม่กี่วันหรือว่าประมาณ หนึ่ง อาทิตย์เท่านั้นนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เริ่มที่ สามสิบ คูปองสำหรับคนที่ไม่มีของฟรีอย่างเช่น ตัวคัมภีร์ขั้นสูงเหลืออยู่เลยนะฮะสกินเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ แต่ดอกซากุระเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันคุ้มตรงไหนล่ะครับพี่ปักซูมมาที่ข้างบนตรงนี้นะฮะ นี่ดอกซากุระใช้เพียงแค่ สิบห้า ดอกนั่นเอง เมื่อเรากดมาที่แลกสกินนะฮะที่ร้านค้าตรงนี้ก่อนนะทุกคน นี่อยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งสกินนี้เนี่ยได้รับมาง่ายมาก Cherry Blossom ในระดับ Ultimate เนี่ยใช้เพียงแค่ สิบห้า ดอกซากุระก็ได้รับไปแล้วฟรีๆ แต่สำหรับคนที่ใช้ในการแลกของคัมภีร์ขั้นสูงเท่านั้นนะครับ ถึงจะเรียกว่าฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ไอ ดี เกม rov แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลยฟรองช็อปเพจซื้อขาย ไอ ดี ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ไอ ดี พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ซึ่งคัมภีร์ขั้นสูงอาจจะหาได้จากที่ไหนบ้างก็ที่นี่นั่นเองนะฮะ ไอเทมที่เราสามารถแลกรับได้ในหน้ากิจกรรมหรือว่าในหน้าคลังสินค้าเราเนี่ยนี่เหมือนคัมภีร์ขั้นสูงก็สามารถแลกได้นะฮะพี่ปั๊กเก็บไว้แลกสกิน Legend ดีกว่าแต่ว่านะ <laughs> พวกมันไม่น่าจะออกง่ายหรอกมั้ง เกมมันบั๊กเหรอทุกคน อันนี้คือบั๊กนะ เอ้า เฮ้ย นี่คือออกง่ายมากแล้วนี่คือเกมบั๊กอยู่อะพี่ปักบอกว่าคิดว่ามารีบสุ่มกันดีกว่า ระหว่างเกมบั๊กเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสออกง่ายหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะฮะ และสำหรับใครที่รอสกินใหม่ Harley Quinn นี่คือรูปหลุดนะฮะตาม Facebook ของ R E A O V Free Free Fire ป่ะหรือว่าอะไรวะ <laughs> ซึ่งนะฮะรูปหลุดเนี่ยทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะฮะว่ารูปนี้เนี่ยเป็นรูปของตัวสกินใหม่ Harley Quinn นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูคลิปเสริมกันดีกว่าว่า นี่คือสกินใหม่ Harley Quinn แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหรือเปล่า นี่ทางเพจเพจหนึ่งนะฮะได้บอกไว้ว่านี่คือรูปหลุดของสกินใหม่อย่างแน่นอนเป็นสกิน ดี ซี Harley Quinn นั่นเองนะฮะทุกคนจะสังเกตนะฮะว่าอืมเป็นรูปที่แบบเหมือนว่า Harley Quinn เนี่ยมีปืนคล้ายๆ Gatling ของตัวน้องอ่าด้านหลังเนี่ยคล้ายๆกันนะพี่ปักรู้สึกว่าคล้ายๆนะฮะแล้วกิจกรรมประทานพรกิจกรรมนี้มีคนสงสัยเยอะพี่ปักเลยขึ้นรูปนี้ให้ดูนะฮะมาเพื่อขอพรกันรับสกินสูงสุดระดับ Ultimate แต่กิจกรรมนี้ไม่มีโอกาสจะได้ฟรีเวอร์เพราะว่ามันจะต้องใช้คูปองนั่นเอง ต่อไปเนี่ยของรางวัลตราอัญเชิญเหรียญประทานพรนะฮะสำหรับเหรียญประทานพรจะเลือกรับหนึ่งสกิน heroic ได้ที่ยังไม่ได้ครอบครองเท่านั้นนะฮะตามรูปที่ได้เห็นนะครับสองนะฮะกล่องขอพรขั้นที่หนึ่งนะฮะเมื่อเปิดผู้เล่นจะได้รับสิ่งของต่อไปนี้ด้านล่างนะฮะจะมีสกินระดับ heroic ที่ยังไม่ครอบครองนะฮะอีโมจิแล้วก็กล่องขอพรขั้นที่สองซึ่งแน่นอนนะฮะทุกคนคงสงสัยว่าขั้นที่สองมีอะไรบ้าง จากรูปจะเห็นนะฮะว่ามีสกิน epic ที่เรายังไม่ได้ครอบครองนี่ก็ยังมีโอกาสได้ และที่สำคัญนะฮะกล่องขอพรขั้นที่สองเนี่ยเมื่อเปิดแล้วผู้เล่นจะได้รับพรหนึ่งอย่าง ก็คือพร epic หรือว่าพรงับเอ้ย <laughs> ล้อเล่นนะฮะเป็นพร heroic ก็ได้อีก แถมยังมีพรขั้นสูงสุด พรขั้นสูงสุดนี่คือสำหรับคนที่โชคดีได้รับสกิน limited ที่ยังไม่ครอบครองแต่สูงสุดไปกว่านั้นก็คือได้รับสกินในระดับ Ultimate เพียงราคา สี่สิบเก้า คูปองเท่านั้นนั่นเองนะฮะ นี่จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะว่ากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยโคตรจะคุ้มนะฮะถ้าดวงดีจริงๆนะครับ เข้ามาในหน้ากิจกรรมที่ชนะรับรางวัลไอเทมแล้ว อย่าลืมมา login เพื่อทำกิจกรรมรับคัมภีร์วันพันแมนฟรีๆในหน้านี้ก็สามารถรับฟรีๆได้นะฮะในสุดสัปดาห์รับไอเทมฟรีก็รับไปเลย เพื่อสุ่มหาอีโมจิหรือว่าระดับ King Alien ฟรีกันนะครับ อะไรเนี่ยหัวล้นๆไปมาตรงขวาล่าง <laughs> และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะฮะสกินมีนาที่แจกฟรีตรงนี้นะฮะทุกคนนี่สามารถรับฟรีแต่วันนี้คือวันสุดท้ายแล้วตามมุมซ้ายบนที่แจ้งนะฮะวันที่เจ็ดคือวันสุดท้ายโดยฉะนั้นใครยังไม่ทำเนี่ยรีบทำด่วนใครมีโค้ดหรืออะไรมาแลกแชร์กันเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับใต้คลิปเดี๋ยวไปอ่านเด้อ ไม่มีเพียงแค่นั้นนี่คือรูปหลุดของสกินใหม่เจมินี่ไวโอเลตที่คู่กับน้อง เอช โอ เค นะฮะซึ่งด้านล่างซ้ายเนี่ยจะเป็นน้องไวโอเลตด้านมุมขวาบนเนี่ยจะเป็นสกินใหม่ที่ชื่อว่าฉางฉางอะไรสักอย่างเนี่ยแหละจำไม่ได้จริงๆแต่มีชื่อว่าเจมินี่หรือว่าฝาแฝดนั่นเองนะฮะอีกรูปเนี่ยทำให้เรารู้ว่าสกินคู่นี้เนี่ยเป็นสกินมังกรนั่นเองแสงนั่นเองนะฮะหรือว่าสกินของประเทศจีนล้วนๆเลยว่าเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยน่าจะเน้นไปทางมังกรนั่นเองนะฮะและนี่คือคลิปหลุดของเอฟเฟกต์ไม่ใช่เอฟเฟกต์ดิเป็นสกินใหม่สกินคู่นี้นะฮะนี่คือภาพสะท้อนของแม่น้ำกลับหัวนั่นเองซึ่งทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะฮะว่าสกินคู่นี้เนี่ยน่าจะมาพร้อมกันและหลายคนสงสัยนั่นเองนะฮะว่าสกินคู่นี้เนี่ยจะมาขายในราคากี่คูปองเดี๋ยววันนี้เราสรุปให้ฟังอย่างชัดเจนและเปิดขายวันไหนกันแน่นี่เป็นแม่น้ำนะฮะเหมือนเอื้อมมือมาถึงน้องเป็นฝาแฝดคนละเกมนะฮะถึงจะเป็นคนละเกมแต่ก็สนิทกันได้เพราะว่าเล่นคนละโหมดฮะ เราได้มีคลิปอีกเพจหรือว่าเป็นติ๊กอีกหนึ่ง TikTok นะฮะมายืนยันอีกชัดเจนเลยนะฮะว่าสกินตัวนี้เนี่ยมาเปิดขายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะฮะซึ่งจะมีการส่วนลดด้วยนะฮะตามคลิปที่ได้เห็นเมื่อกี้เนี่ยแล้วที่สำคัญมีคลิปเสริมให้ดูอีกคลิปนะฮะว่าเมื่อเปิดขายแล้วเนี่ยจะมีกรอบรูปเข้ามาด้วยเวลาเราซื้อนะฮะและกิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่เปิดขายและมีส่วนลดราคาเสริมให้เราด้วยสำหรับเซิร์ฟจีนหรือว่าเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยลดที่ราคา แปดร้อยห้าสิบ คูปองจากดั้งเดิม หนึ่งพันสองร้อย คูปองนะฮะแต่บางคนน่าจะรู้กันแล้วแหละว่าแน่นอนฮะเซิร์ฟไทยไม่น่าจะลดเยอะขนาดนั้นอาจจะลดเหลือแค่อืมเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูปองหรือว่า แปดร้อยเก้าสิบเก้า คูปองอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าแค่คิดว่าลดในราคากี่ปองก็คอมเมนต์มาได้นะครับมาสุ่มดูที่หน้ากิจกรรมวันพันแมนดีกว่าว่าบั๊กด้วยหรือเปล่าโอ้โหขึ้นแบบนี้ทุกคนพี่ถามจริงๆนะฮะทุกๆคนเนี่ยที่หน้ากิจกรรมวงแหวนเวทอัญเชิญเนี่ยบั๊กแบบนี้หรือเปล่าถ้าบั๊กแบบนี้แล้วเราจะพิมพ์ยังไงอ่ะอ่าหอหีบสระอีก็แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าบั๊กเนี่ยมันมีผลต่อการได้รับของรางวัลสุดพิเศษด้วยหรือเปล่าเฮ้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่มันบั๊กทำไมเนี่ยช่วงนี้ไม่เข้าใจเลยจริงๆจากรูปถัดไปทำให้เรารู้นะฮะว่าในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้จริงหรือเปล่าวะหรือว่าจำผิดวะ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมของกิจกรรมลอยกระทงใช่ไหมฮะทุกคนซึ่งในเซิร์ฟเวียดนามหรือว่าเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยหรือว่าอินโดวะพี่ไม่แน่ใจนะฮะมีหลุดออกมาเรียบร้อยนะฮะ Make a wish to get free skin ซึ่งนะฮะจากรูปถัดไปจะทำให้เรารู้นะฮะว่ามีการล็อกอินเพื่อไปรับสกินฟรีน้องมอทอดหรือว่าน้องตัวไม้เบสบอลใช่ไหมฮะไม่มีเพียงแค่นั้นนะพอเรารับมาแล้วเนี่ยเราจะได้สกินฟรีถาวรไปเลยและที่สำคัญมีสกินในการรับหรือว่าแจกโค้ดจากปีที่แล้วเนี่ยกิจกรรมนี้เนี่ยมันเคยมีมาแล้วใช่ไหมฮะเหมือนให้เราเนี่ยเข้าไปเพื่อสุ่มว่าเราได้รับสกินไหนกันแน่ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะได้รับสกินฟรีที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่จะต้องมีการแลกโค้ดไปแต่ลำดับขั้นตอนเพื่อที่จะปลดล็อกโคมลอยนั่นเองจำได้หรือเปล่าล่ะถ้าจำได้เนี่ยทุกคน TikTok นั่นเองซึ่งมุมล่างซ้ายเนี่ยจากรูปนี้เนี่ยจะเห็นนะฮะว่ามีสกินใหม่หัวโล้นอยู่ด้วยนะฮะเป็นสกินของน้องอืม พ่อสอนหรือว่าเป็นพระสงฆ์อะไรสักอย่างลืมชื่อวะ นี่คือภาพที่แสดงให้เราอย่าเห็นอย่างชัดเจนนะฮะว่าแน่นอนฮะมีการแลก gift code กันอีกแน่นอน ซึ่งใครที่อยากจะทำกิจกรรมนี้นะฮะในวันที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอนว่าน่าจะมานะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปและแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันใส่โค้ดให้น้องๆแต่เด็กๆทุกคนต้องใช้โค้ดให้พี่ด้วยนะฮะช่วยกันใส่ให้ด้วยเด้อไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะในหน้ากิจกรรม ลูกแก้ววงแหวนสีแดงเนี่ยถามจริงเหอะมัน rare ตรงไหนวะ Supreme เนี่ยพี่อยากให้เขาแจกเหมือน skin ดังนี้นะฮะเอาลูกแก้วเนี่ยไปแลกรับ skin อย่างเช่นตัวด้านซ้ายไปถึงด้านขวาเนี่ยแต่ว่า skin ที่อยากได้มากที่สุดนะจะด้านขวาเอ้ยด้านขวามีแล้วเนี่ยว่ะอยากได้แพนด้าใช่ไหมทุกคนเออนี่อยากให้ จี เอ็ม เนี่ยพัฒนาแบบนี้บ้างไม่ใช่เอามาแต่ skin Supreme ง่ายๆแบบนี้อันนี้ไม่ rare นะฮะเป็นอะไรที่กระโปกกระโปกมากอะ <laughs> กระโปกจริง อย่าลืมนะฮะถ้าใครอยากได้ skin ใหม่ skin มินา skin นี้ วันนี้วันที่ เจ็ด วันสุดท้ายแล้วในการรับ skin ฟรีโดยฉะนั้นเนี่ยรีบไปทำกิจกรรม Mid Wave ด่วนเลยนะครับ และที่สำคัญนะฮะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะฮะเหมือนคลิปที่แล้วเดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์กันเหมือนเดิมใครคอมเมนต์โดนใจเดี๋ยวกดไลค์กดหัวใจให้แล้วก็เดี๋ยวเอามาออกคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะฮะเร็วๆนี้ใกล้จะวันเกิดพี่ปักแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วย อาจจะมีอะไรมาแจกของดีกันก็ได้ วันนี้ไปก่อนนะฮะ bye bye morning คนตื่นเช้าฝันดีคนเพิ่งนอนตาดำเหมือนกูแน่ <laughs> ไปแล้วครับ bye bye ครับ